สวัสดีค่ะ วันนี้ อยู่ที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณ ยายยุ้ยก็พามาดูต้นข้าวอีก วันนี้จัสมินเบอร์5อายุ9วันแล้วนะ ยายยุ้ยอัปเดตทุกวันนะ ไปถึงวันเกี่ยวอ่ะ เพื่อบางคนเนาะกำลังจะตัดสินใจว่า เอ๊ะจะปลูกข้าวอะไรดีนะ แล้วปลูกข้าวอันนี้ ปลูกยังไง ปลูกยังไง ปลูกแบบไหน น้ำเท่าไหร่ ใส่ปุ๋ยช่วงกี่วัน คุมเลนคุมค่าช่วงกี่วัน ช่วงอายุกี่วัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตามดูมาเอาความรู้เกี่ยวกับการทำนา ที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณไปเป็นแบบอย่างได้ แต่ก็ตามดูไปจนถึงวันเกี่ยวนะ ว่า เอ๊ะจนถึงวันเกี่ยวแล้วประสบความสำเร็จไหม เพราะว่าดูครึ่งๆกลางๆก็เดี๋ยวจะ แบบ ไม่เห็นทั้งหมดเนาะ หรือไม่ก็ไม่มีเวลาดู ก็ดูตอนช่วงเริ่มต้น แล้วก็ ไปดูตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าผลผลิตมันได้มาก ก็กลับมาดูย้อนหลังก็ได้ เพราะว่ายายก็บันทึกไว้ทุกวันนี้แหละ ว่าช่วงอายุกี่วันทำยังไง อายุกี่วันทำยังไง นี่วันนี้ ต้นข้าวอายุ9วัน ที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณ นี่ในทุ่งนี่ดินก็ยังเป็นแบบว่า เนี่ยเป็น ไม่แห้งนะ ดินก็ยังอิ่มๆน้ำอยู่อย่างนี้นะ เนี่ยเป็นคล้ายๆดินเหนียวดินโคลนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่า เขาจะปล่อยน้ำเข้านาในช่วงอายุกี่วัน แล้วเขาจะพ่นยาอะไรไหม ใส่ปุ๋ยช่วงไหน อะไรอย่างเงี้ย ยายก็จะบันทึกทุกวันนะคะ สำหรับ ท่านไหนที่แบบว่าสนใจที่อยากจะปลูกข้าวจัสมินเบอร์5ก็ เข้ามาดูได้ หรือถ้าสนใจพันธุ์ข้าวยังไง แต่ว่าแต่ละที่อะเนาะ ก็มีอันนี้ต้นหญ้า นี่ ก็มีพันธุ์ข้าวจัสมินเบอร์5ทุกที่แหละ ยายก็ทำเกี่ยวกับไอ้นี่เฉยๆว่าขั้นตอนการทำนาที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณใช่ไหม ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการตลาดหรือว่าจะซื้อข้าวอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ยายไม่รู้ แล้วก็ ยายไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงเฮียหกขายยังไง อะไรอย่างนี้ยายไม่รู้เลยนะ ถ้าในกล้องที่ถ่ายออกไปอ่ะ มันก็จะคล้ายๆว่า นาเนี่ยมันแห้ง มันแตกระแหงใช่ไหม นี่เดี๋ยวยายกดให้ดูนี่ มันเป็นแบบดินเหนียวเหนียวอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เหนียวเหนียวอย่างเงี้ย เนี่ย เอาปั้นหมวกกันขวายให้ลูกท่านเล่นได้ <laughs> อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้ วันนี้ก็วันที่17เดือน11แล้วเนาะ แป๊บเดียวเอง ปีนึง ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ 20ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ 30 อายุนะ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ 40 อ้าว 40 แล้ว ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ จะ50เข้ามาแล้วยาย โอ้ เร็วจังเลย นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ มาเจอกับยายยุ้ยญาดาที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณ ยังไงก็กดติดตาม ยายไว้ เพราะว่ายายอัปเดตทุกวัน หรือไม่ได้กดติดตามก็เข้ามาทางชื่อช่องยายยุ้ยญาดา พิมพ์ยายยุ้ยญาดาก็มาเจอกันแล้ว แล้วก็ยายก็มีไอ้นี่นะ พอช่วงว่างๆจากที่ว่า มันมีบางช่วงอะเนาะที่นาข้าวเขาปรับปรุงนากันอะไรเงี้ย ยายก็ไปหาสรรหาพวกคลิปตลกตลกอะไรขำๆฮาๆที่ยายชอบดูอะ เอามาทำช็อตลงไว้ ให้ดูแบบเพลินๆกัน สาระเยอะไปก็จะน่าเบื่อใช่ไหมล่ะ ก็เลื่อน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 ไปดูพิมพ์คำว่าวันละฮานะแล้วก็จะมี เป็นตลกช็อตช็อตช็อตฮาฮาเลยยายเลือกเอาเป็นช็อตช็อตฮาฮาช็อตฮาฮา แต่ละก็จะมีของ บันทึก ของมีของคุณโรเบิร์ตสายควันก็มีนะ ของนักคอมก็มี ก็พิมพ์ใน YouTube อะแล้วก็พิมพ์คำว่าวันละฮาอย่างเงี้ย ก็จะไปเจอหน้าเป็นแฟ้ม <laughs> แฟ้มแฟ้มมึงเกี่ยวกับเรื่องตลกตลก ยายก็จะแยกไว้เป็นแฟ้มแฟ้ม ส่วนเรื่องนา แต่ละปีแต่ละปีก็อยู่ในแต่ละปีส่วน อันปีนี้ที่กำลังทำอยู่นี่ก็ ยายก็จะ มันเป็นแฟ้ม นาปรังปลายปี 2024 แล้วก็จะมีชื่อพันธุ์ข้าวจัสมินไว้ โอเค เท่านี้ก่อน ขอบคุณนะที่เข้ามาดูมาชมยาย ยังไงก็คอมเมนต์ติชมอยากให้ยายถ่ายตรงไหน ถ่ายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกยายได้บ้างนะ เพราะว่าบางทีนะคนทำอ่ะ ก็ไม่เข้าใจว่า คนที่เขามาดูเรื่องทุ่งนาเนี่ย เขาอยากเห็นอะไรชัดๆ เขาอยากดูตรงไหนชัดๆ เพราะว่ายายก็เหมือนกับว่า อวดต้นข้าวอยู่เนี่ยว่าวันนี้ข้าว9วัน ฉันโตขนาดนี้แล้วนะ ในสภาพดินแบบนี้นะ ไม่ใช่ดินน้ำเจิง เป็นดิน เหนียว นุ่มๆแบบนี้นะ สภาพดินรักษาสภาพดินไว้ประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ที่ทุ่งนาเฮีย6เมืองสุพรรณ ไปก่อน หวัดดีจ้า